มาดูเด็กวัดป่ากันตอนเช้าวันนี้ เณรก่อน คำเดียวเขาได้ยินนะเนี่ย แล้วก็ลุกขึ้นมาเลยคำเดียวใช่ไหม เณรก่อน สองคำแล้วนะเดี๋ยวสองคำนะวันนี้ ลุกเลยเออ เอาลุกเลย สุดเดิมหันมายิ้มก่อน ไหนยิ้มอย่างไหนนะอยู่ไหน ลุกเลยลุกเลย ไปล้างหน้าล้างตา เนี่ยชอบใจตรงนี้เด็กวัดป่าเก่ง อย่าไปช้าเดี๋ยวกิเลสมันมาเราต้องชนะมันพุบพับรีบลุกเลยนะ โอ้มีการไหว้พระก่อนอย่างเดียวไป เก่งเก่งเก่ง ไปเดี๋ยวค่อยมา นุ่งผ้าดีเด็ก ล้างหน้าแปรงฟัน เปิดประตูก่อน ไหนยิ้มให้แฟนคลับนะ ไป ล้างหน้าแปรงฟัน นี่แปรงที่ไหนแปรง โอเค เก่งมาก